FTE สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากครับเคนนะครับ FTE Hotel รุ่น 2 ครับ ปัจจุบันนี้ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาให้เช่าพวกอาคารพาณิชย์ โรงแรมแล้วก็อพาร์ตเมนต์ จริงๆ คอร์สนี้ก็เป็นคอร์สที่ค่อนข้างดีมากนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้รุ่นถัดๆไปครับ รับรองว่าจะได้สิ่งดีๆกลับไปแน่นอนครับ ส่วนใครกำลังตัดสินใจอยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็อยากจะแนะนำให้มาเรียนกัน ถ้าเรามีแผนที่อยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกโรงแรมอพาร์ตเมนต์หรือว่าเกี่ยวกับทางอสังหาหรือการลงทุนต่างๆครับ เราสามารถได้สิ่งที่ดีกลับมามากกว่าราคาที่เราจ่ายไปอะ อย่างแรกเลยคือเราจะรู้ว่าสิ่งไหนที่เราควรทำสิ่งไหนที่เราไม่ควรทำการลงทุนบางอย่าง ถ้าเราลงทุนไปแล้วเราใช้ของที่ไม่ดี เราไปสร้างที่ทำเลที่ไม่ดีค่าที่ถูกแต่ว่าผลตอบรับกลับมามันไม่ดีก็คือเราไม่คุ้มค่ากับมัน บางอย่างเราไปลงทุนในที่ที่แพงหน่อย แต่ว่าผลตอบรับของลูกค้าดีได้ราคาค่าห้องดีอย่างเงี้ยครับ มันก็จะคุ้มค่ากับการลงทุนครับผม ซึ่ง FTE สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากครับ